สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนสิงหาคม ราศีมังกรนี้ก็เป็นคนเป็นชาวธาตุดินนะสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปแพะนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนยุติธรรมนะคะ หนักแน่นมั่นคงนะคะ โอเคเรามาดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะสำหรับไพ่ตัวตนนะคะก็จะจับได้ไพ่คทานะคะหนึ่งคทาแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Hierophant กลับหัวนะคะ Hierophant กลับหัวก็หมายถึงคนที่ค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะซิกแซกได้เก่งนะคะอีกอันนึงก็จะหมายถึงคนที่ มีไงเหมือนกับว่าเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับในความสามารถต่อบุคคลรอบข้างนะคะ เพราะว่าเป็นสังฆราชพระใหญ่นะคะแต่ว่ากลับหัวนะคะจริงๆพระสังฆราชหมายถึงพวกแบบเหมือนกับคนตรงไปตรงมารักษากฎวินัยแต่กลับหัวก็ค่อนข้างจะซิกแซกเป็นคนที่ เหมือนกับว่าฉลาดเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมอะเนาะแล้วก็เป็นตัวตนจับได้ไพ่นี้ใบหนึ่งอีกใบนึงเป็นเกี่ยวกับคทาก็อาจจะมีอะไรต้อง ที่จะต้องให้เราตัดสินใจสิ่งที่เราลงทุนทำไปก็จะเริ่มงอกเงยออกมาแล้วนะคะไพ่ที่เหมือนกันนะคะก็คือสิ่งที่ว่าเราอาจจะ มีเรื่องโฟกัสไปในเรื่องนี้เป็นเด่นในเรื่องนี้ก็คือไพ่ Chariot นะคะ Chariot ก็เป็นนักรบนะคะลักษณะของนักรบก็คือต้องควบคุมบุตรบริวารแล้วก็การเดินทางต่อเนื่องนะคะความขยันขันแข็งความมุ่งมั่นนะคะ เมื่อตัดสินใจทำสิ่งใดแล้วก็ไม่ค่อยจะล้มเลิกง่ายๆนะคะและบางทีก็อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับพวกความมุทะลุด้วยนะคะ ไพ่นี้ยังหมายถึงเกี่ยวกับพวกการเดินทางการแข่งขันนะคะสำหรับคนที่แข่งขันนะคะถ้าไม่เจอเรื่องเกี่ยวกับพวกโดนดิสเครดิตไปซะก่อนนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็จะได้ไพ่ Queen of Wands นะคะก็เป็น ราชินีถือกระทานะคะยิ่งตอกย้ำเลยว่าท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะมี passion เหมือนกับว่ามีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีไพ่เงินนะคะถึง10เหรียญเลยนะคะมีโอกาสที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะแล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับ คิงไพ่เหรียญเยอะนะคะเหรียญก็เป็นพวกเกี่ยวกับเงินหรือว่าโอกาสหรือว่าสิ่งที่มีค่าสำหรับเรานะคะก็เดือนนี้ก็น่าจะ มีโอกาสที่จะได้โอกาสนะคะต้องเรียกว่าได้โอกาสแล้วก็มีเงินเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่า10เหรียญนี่ก็คือเยอะที่สุดนั่นแหละมีเงินเข้ามาให้เรานะคะแล้วก็ถ้วยก็ยังได้เป็นไพ่10ถ้วยต่างหากนะคะ สำหรับเดือนนี้บางคนก็จะอาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำนะคะมีภาระจนแบบบางทีก็อาจจะ หลงลืมครอบครัวไปบ้างในบางครั้งนะคะมี2ถ้วยนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะมีคนจะมา มอบความรักให้กับเรานะคะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะมีแต่คนมาชอบมีคนมาแบบทำให้เรามีความสุขนะคะ แต่ไอ้ไพ่โชคลาภนี่จะได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ ก็หมายถึงว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ Emperor นี่ก็คือความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ความเป็นผู้นำนะคะ สิ่งที่เราได้ลงทุนทำไปเนี่ยเราก็จะได้รับผลตอบแทนมาในทางที่ดีนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือไพ่ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการเดินทางหรือว่าเกี่ยวกับบุตรบริวารของเรานะคะ หรือว่าคนที่รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เดี๋ยวนี้เป็นพวกบุตรบริวารเขาก็รวมถึงสัตว์เลี้ยง คือคนที่เรารักหรือว่าคนที่ว่ามีอิทธิพลต่อเราเนี่ย เราก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็การลงทุนด้วย แล้วก็พวกยานพาหนะต่างๆ บางคนอาจจะได้รถนะคะ หรือไม่ก็เสียเงินเกี่ยวกับพวกรถลา พวกบ้านที่ดิน ไพ่ High Priestess นะบวชหญิงนะคะ กลับหัวอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหานะคะ บางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ พวกมือที่สามนะคะ เพราะว่าไอ้พวก High Priestess นี้สามารถได้บ่งบอกถึงความรักนี่แหละ ความอ่อนไหวนะคะ ใจอ่อน แล้วก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับพวก โรงพยาบาลนะคะ เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ บางคนมันเป็นได้หลายอย่างนะคะ ไม่ต้องเป็นทุกอย่างนะอาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ตามไพ่มันแปลได้หลายหลายทางนะคะ บางคนก็จะเจอความรักที่ว่ากับคนที่ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนานะคะ รวมไปถึงเรื่องการหลอกลวงด้วยนะคะ เป็นพวกมือที่สาม หรือว่าบางทีก็มันมีไพ่แฮงแมนก็ต้องบอกว่าลักษณะของความรู้สึกที่ว่าอึดอัด กำลังรวบรวมความคิดคิดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมั้งนะไพ่นี้มันถึงเหมือนเป็นโรคเกี่ยวกับพวกไมเกรนนะคะแบบเหมือนเป็นเทพที่ถูกห้อยหัวลงมา บางทีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องแบบ หมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่เป็นลักษณะของการที่ว่าเรากำลังใช้ความคิดอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ คือหยุดเพื่อจะได้มีอำนาจหรือว่า มีผลประโยชน์หรือว่ามีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ สำหรับโชคลาภเกี่ยวกับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเกี่ยวกับ การเสี่ยงโชคต่างๆนะคะ หรือไม่ก็เกี่ยวกับพวกหุ้น คือเกี่ยวกับสิ่งที่ว่าเราลงทุนไปแล้วกำลังจะได้คืนมา โอเค ก็ถือว่าพอเจอเงินเยอะๆแล้วก็ต้องทายว่าเป็นคนที่แบบโชคดีในเดือนนี้นะ มีเงินเข้ามาเยอะแยะนะคะ ทั้งเสี่ยงโชคก็หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าการถูกดิสเครดิตด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรมีความสุขมากๆในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีอะไรจะแนะนำหรือว่าส่งความสุขมาก็คอมเมนต์มาได้ในช่องของคุณมีองค์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ